สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงอีกหลายๆเพจนะครับที่ลิงก์สัญญาณไปนะครับ แล้วก็ทีวี ออนไลน์ต่างๆนะครับ ผมแอดมินบิ๊กบังนะครับเดี๋ยวขอ ไลฟ์สดนะครับก่อนที่จะ เดินตามหลวงปู่เข้า ภายในวัดนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่ติดตามดู นะครับ ทางไลฟ์สดเพจทั่วไทยนิวอยู่นะครับวันนี้หลวงปู่ จะพักจำวัดที่วัดท่าข้ามนะครับวัดท่าข้าม วัดท่าข้ามนี่ตำบลอะไรฮะ วัดท่าข้ามตำบลเหงานะครับอำเภอเทิงนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ ระยะทางเนี่ยคงเดินได้ไม่กี่กิโลนะครับระยะทางไม่มากเนื่องจากว่าวันนี้อากาศร้อนจัดนะครับ เราต้องเซฟหลวงปู่นะครับ วันนี้อากาศร้อนจัดมากนะครับร้อนมากๆนะครับ เงยหน้าขึ้นครับพี่เงยหน้าขึ้นเลยครับรับพรเลยครับ อย่าถวายเงินนะครับอย่าถวายเงินนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับรวมถึงฝ่ายราชการทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับทาง ไม่ว่าเป็นทีวีนะครับหรือจะเป็น ทีวีออนไลน์นะครับหรือเพจต่างๆนะครับที่ ลิงก์สัญญาณเข้าไปนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องชาวเชียงรายนะครับที่จะเข้ามากราบไหว้หลวงปู่นะครับขอความกรุณาให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงอย่านำปัจจัยมาถวายนะครับเด็ดขาดนะฮะห้ามนำปัจจัยมาถวายเด็ดขาด ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้นะครับลอตเตอรี่นะครับกระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าผ้ากระเป๋าถือต่างๆนะครับ ขณะนี้นะครับเราหลุดเขตอำเภอภูซางนะครับจังหวัดพะเยามาแล้วนะครับเราเข้าเขตจังหวัด เชียงรายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับฝ่ายปกครองนะครับรวมถึงเจ้าที่อบต.นะครับแล้วก็เจ้าที่สภ.เทิงนะครับ ที่มาอำนวยความสะดวกรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับทั้งจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดเชียงรายที่มา รอกราบไหว้หลวงปู่นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ
ต้องก้มครับ ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น แหงนหน้าขึ้นเลยครับ ต้องก้มต้องก้มครับ สาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับ
วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ด้านนอกเนี่ย วันนี้นะครับ34องศานะครับ34องศานะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ เท้าหลวงปู่เนี่ยนะครับ ติดพลาสเตอร์นะครับทุกนิ้วนะฮะ แล้วหลวงปู่เดินเร็วมากนะครับ ต้องประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับอย่าลืมนะฮะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงอย่านำ จตุปัจจัยนะครับว่าเป็นเงินสดนะครับเป็นลอตเตอรี่นะครับ กระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าสะพายกระเป๋าถือต่างๆเนี่ยห้ามนะครับ วันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับพี่น้องที่จะมาร่วมทำวัดเย็นนะฮะ หรือจะมาใส่บาตรตอนเช้ากับหลวงปู่นะครับ วัดท่าข้ามนะครับตำบลหงาว อำเภอเทิงนะครับ เรียนเชิญนะครับ วันนี้หลายคนนะครับติดต่อผมมานะครับทางเพจนะครับโทรกันมานะฮะว่าจะขอสนับสนุนค่าน้ำมันนะครับแอดมินนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะผมภาวนาตัวเป็นลูกศิษย์ ตามหลวงปู่ก็ไม่ขอรับเงินเช่นกันนะครับ ต้องฝากไว้ด้วยนะครับถ้าหากอยากจะทำบุญให้ร่วมกันทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟตามวัดต่างๆที่หลวงปู่ เข้าจำวัดเลยนะครับ
ยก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  ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ
ยกประเคนสองมือเลย ถอดหมวกออกถอดหมวกออก ถอดหมวกครับถอดหมวกออกผมลืมดูเอาหัวครับหัวด้วยหัวออกเนี่ยหัวเนี่ยหัว เอาหัวออกครับ ชัดเจนครับชัดเจนผม โอ้โหผมออกว่า8ต้องชัดเลย
ทางวัดที่วัดท่าข้ามชัดเจนเมื่อกี้แจ้งไปแล้วครับแจ้งไอ้คนที่รอเนี่ยเขาไปบอกต่ออีกทีนึงโดนชาวบ้านด่าครับบอกว่าไม่เชื่อว่ะ
ไปแจ้งเลยครับไปแจ้งเลยบอกพี่อุ้มให้ไปแจ้งเลยประชาสัมพันธ์ไม่ที่รถเลย วัดท่าข้ามครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง เชื่อได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าฐานที่ฝ่ายฐานที่เข้าไปแล้ว
รับทราบครับตอนนี้ประสานงานทาง เฟซบุ๊กไอ้คนที่ไปบอกให้โดนด่า
นะครับเอาทราบครับใครที่ไปนำข้อมูลไม่จริงไปลงใน Facebook ก็รับผิดชอบไปครับ ก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับนะมีพี่น้องนะครับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยก็มีการ แจ้งว่าหลวงปู่จะไปพักที่วัดเหงานะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยว ทางทีมงานที่ดูแลเรื่องสถานที่นะครับก็ นิมนต์หลวงปู่จำวัดที่วัดท่าข้ามนะครับ 1,000,000% นะครับ หลายคนถามหวยผมนะฮะหลวงปู่ไม่ได้ให้หวยนะฮะหลวงปู่สายปฏิบัตินะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แม่ถามกันเข้ามาเต็มเลย ก็ระยะทางสักกี่กิโลครับท่าน ประมาณสักครึ่งกิโลนะ เลยโค้งมัน
รถที่รถตำรวจที่นำไปเป็นของพื้นที่เดิมป่ะ
ใช่ครับเป็นของเชิงครับ
ไม่เป็นไรครับประสานไปที่ป้อม บ้านเหงานะเพื่อประชาสัมพันธ์จะรีประชาสัมพันธ์จะเร็วกว่า
รับทราบรับทราบ
เนี่ยจะถึงรถแล้วเนี่ยถึงวัดแล้วเนี่ย
ได้ครับ ตำรวจป้อมเลยครับว่าชาวบ้านบอกชาวบ้านชาวบ้านรอ พอมาที่วัดท่าข้ามเลยครับ เงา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 ระวังเงา จะเหยียบเงาพี่เงา
ก็รออยู่ตอนนี้ ประชาสัมพันธ์บอกเขาว่าหลวงตา
ชาวบ้านรอหน้าวัดเต็มเลย
มาเลยครับมาเลยบอกให้มาที่วัดเลย ใกล้ถึงวัดแล้วมาได้มาทันอยู่เข้ามาในวัดก็ได้ อุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้ว